สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัทช้างแทรกเตอร์นะคะ มีส่งผานพรวนให้กับลูกค้า โดยวันนี้นะคะเราจะส่งผานพรวนหกใบให้กับลูกค้า ผานพรวนหกใบรุ่นนี้ใช้กับรถแทรกเตอร์ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด แรงม้า ใช้ผานพรวนดินฝังปุ๋ยกำจัดวัชพืชได้ในขั้นตอนเดียว สามารถปรับปริมาณปุ๋ยได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ หรือความต้องการของลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ หรือจะเข้ามาดูผานพรวนที่บริษัทช้างแทรกเตอร์ บริษัทช้างแทรกเตอร์ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์เก้า หมู่ เก้า ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี หรือท่านใดจะสั่งจองผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ